แรง
สวัสดีค่ะเลนา Channel เรามาทำบุญกันนะทำสังฆทานนะคะ เนื่องในงานเนื่องในวันเกิดน้องกบเขา น้องกบเขามาทำบุญวันเกิดล่วงหน้านะคะ
แกก็มาแกมานั่ง
ก็เลยเราก็มาอนุโมทนาสาธุด้วยโอเคนะ
ให้น้าก่อนไงน้าเป็นผู้ใหญ่
อ่ะพนมมือ
เออเหมือนกันเหมือน
น้าอ่านก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไร
กัน
ทำไป
หรอกนั่งข้างหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด
พนมมือตั้งนะโมนะตั้งใจดีๆ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามอิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหันตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเครื่องสังฆทาน
ซึ่งเรื่องสังฆทาน
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
และปิยชนทั้งหลาย
และปิยชนทั้งหลาย
มีปู่ย่าตายายเป็นต้น
มีปู่ย่าตายายเป็นต้น
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งการถวายสังฆทาน
แห่งการถวายสังฆทาน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากโรคภัย
ปราศจากโรคภัย
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดปีและตลอดไปเท
ตลิอดปีและตลอดไปเทอญ
น สาธ
สา
ุ
ธุ
จะอธิษฐาน โยมกบชื่อจริงชื่ออะไร
สุริพรค่ะ
สุริพร
สุริพรสัตย์ซื่อ
สัตย์ซื่อ
ช่วยว่าช่วยยก ต้องขอมือหน่อยนะ
ช่วย ตอนนี้ช่วย
ได้ ดี
เดี๋ยวนะเพราะเข่าไม่ค่อยจะดี
ช่วยเลย
ดีนะ สุริพรสัตย์ซื่อ สาธุ
อ่ะ ไปหาเทียนช่วย
เอาคนร่างกายแข็งแรงมาช่วยถูกต้องแล้ว
อันนี้ต้องช่วยเปลี่ยน
ร่างกายแข็งแรงจิตใจอ่อนแอ
ขอโทษนะ
นโยมรำเทียน
จ้า
ร่างกายแข็งแรงจิตใจอ่อนแอ
เอาพี่แอมยกไป
มาสิมาสิ
เอาเลย จับ
มา
จับแขนไปก็ได้
จับด้วย
เอาจับขึ้นอย่าให้แกยกเลยอ่ะ
อันนี้เอาไปในข้างในเลยไหมคะอาจารย์
ตั้งนู่นนั่นแหละเดี๋ยวเราเก็บทีหลัง นั่นแหละ
พี่กบถุงเอากลับป่ะ
ไม่กลับ
อมรินทร์โหนเวท จำนามสกุลได้
ถุงเอาไว้ที่นี่
อ่า
ก็ได้
ถุงน้ำไว้นี่ใช่ไหม
เออไว้ที่จะได้ใช้
หลงมาเป็นถุงกระดาษนะ
ทางวัดจะได้ใช้
ลูกชายกับลูกสะใภ้
ค่อยมาเป็นถุง
ที่บ้านมี
กลับเมืองไทยแล้ว
กระดาษ
ค่ะแต่ทุกอย่างก็ยังไม่โอเคนะคะพระ
ร้อนถ้ายังถุงคุณนะ ฮะ
เนอะ
อาจารย์คือตอนนี้ไป
ร้อน
ฝากไปตาจอชหน่อย
ดูลาดเรา
ตาจอช ยังคิดถึงกันอยู่ เดี๋ยววันไหนสถานการณ์ดีจะพาไปเที่ยว
พูดอยู่เรื่อยเลยนะพระอาจารย์
จะพาไปที่ไหนอีก
ค่ะพูด
พาไปแถวอิตาลีดีไหม
เนี่ยพอรู้ว่าโยมมาก็บอกฝากสวัสดี
อืม
ชอบพูดให้ฝรั่งฟังว่า
อืม
บูดาที่แมคเคเรนน่ะเป็นเพื่อนฉันนะ
ไปเที่ยวได้ ไปไหนดีปีหน้า
ก็พาไปไหนก็ไปทั้งนั้นแหละค่ะขออย่าให้มีโควิด ใช่ไหม
ไม่มีดอกโควิดอ้าวเดี๋ยว
<laughs> ใช่
เออ
ฝากให้แฟนกับลูกสาวหน่อย
แต่สงสัยจะลำบากนะสมัยเนี้ย
ลูกเคยด้วย
ขอบคุณค่ะจ้ะ
เอาน้ำไหม น้ำขวดน้ำไหม
กบ อ้าว
ต่อกันก็ได้นะ
ฝากให้ลูกหลานด้วย
อ่ะ
เจอลูกหรือเปล่า
ลูกอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อลูกอยู่ด้วยทั้งสามคนยังไม่มีครอบครัวนะ
ต่อกันมา
มีแฟนอยู่กับแฟน
ใครจับก็ได้ใครไม่
อ๋อ
คนหนึ่งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่ลูก
จับก็ ได้
อ๋อ
โยมทำงานแล้วสองคน
โอ้เก่งจัง
อืม
อีกคนเรียน
เออ เก่งแล้วสบายแล้วโยม
ก็สบายดีตอนนี้
นะฮะ มีแฟนไหม
ก็มีจ้ะ
นะ
ถ้าพระอาจารย์ เออโยมอยากแก้ไขอะไร โยมมาบ่อยนะวัดอ่ะแต่ไม่เจอพระอาจารย์เจอองค์นั้น
อืม
องค์ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ค่ะโยมมาสองครั้งมากันแล้วพระอาจารย์ออกสาย
ทราบอยู่ อือฮึ
ออกเดินสาย
สายไปไหน
ค่ะก็เลยเตือนโยมเพียรว่า
ด้านนอก
ต้องโทรถ้าพระอาจารย์รับแล้วเราก็ค่อยไปกันเดี๋ยวไม่เจออีก
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อน
ที่ก็มีงานนอกวัด
เออแม่โยมจะย้ายไปอยู่เมืองไทยแต่โยมมีของพระเล็กๆน้อยๆที่แก
อืม
ได้มาจากวัดสะสมไว้จะเอามาไว้ที่นี่ได้
สะสมมา ได้ไม่เป็นไรเอามาแจกคน
ก็แจกคนอื่นเลย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวให้ย้ายตอนนี้เราย้ายไม่เรียบร้อย
ได้ได้ แล้วค่อยทับไปทีละนิดทีละหน่อย
ค่ะ
ก็ขอให้มี
วันเกิดคนวันเกิด
มาด้วยกัน มาด้วยกันสิ
แล้วก็ต่อกันนะ
เปิดไหม
บ้านไกลกันไหม
ไม่ไกลค่ะ
อ๋อไม่ไกล
อูเฟิร์นเป็นสโลว์
ก็เวลาโยมไปข้างนอกก็
โยมอยู่กลาง
อืม
อันนี้อยู่ทางซ้ายนี่อยู่ขวา
อยู่ใกล้กับโยมเอไหม
ประมาณ
เอ๋ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ค่ะจากโยม
เองไม่ค่อยไกลแต่เหมือนไกลเพราะว่าไม่ค่อยไปมากัน
ไม่มาสู่กัน
แต่นี่ก็อยู่ประมาณ20 นาทีค่ะ
อืม
โยมลำเทียนก็20 นาที
เขาไม่ไกลถ้าเด็กไปวัดเก่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่โยมนุช
ประมาณ
อืม
อยู่ไกลเดี๋ยวนี้โยมนุชอยู่ไกล
อืม โยมนุชย้ายไปอยู่กับสามีหรือกับลูก
สามีใช่อยู่กับสามี
เอากับสามี ดี
อยู่กับสามี
โยมก็
ที่วัดเก่า
มีนี่แหละได้อาศัยไปมา
มี ไปมาหา สู่กัน
ค่ะ
เป็นเพื่อน
คนเราก็ต้องมีรัก
ถูกต้อง
คือ รักจริงๆคบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โยมพูดถูกแล้วคนเราอยู่ที่ไหนต้องมีเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้คอยช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันและกัน บางทีพูดภาษาเดียวกัน แล้วก็ทานอาหารไทยด้วยกัน มันก็เป็นความสุขในการได้ไปพบปะไปมาหาสู่กัน
ปรึกษาด้วยนั่นแหละค่ะเวลามีอะไรก็บอกเขาปรึกษาเขา
ใช่ ช่วยกัน เราก็สามารถที่จะเกื้อกูลกันทั้งยามสุขและยามทุกข์ได้เป็นเรื่องที่ดี
เวลาออกข้างนอกก็ไปกับใครประกบก็หายห่วง
อนุโมทนาบุญ ดี
ก็จะไม่นั้น
ในโลกนี้เคยฟังนิทานเรื่องไอ้ตาบอดไอ้ตาบอดไอ้หูหนวกไอ้อะไรไหมใช่ไหมไอ้มือใหญ่ใช่ไหม <laughs> นั่งเรือไปด้วยกัน <laughs> ไอ้มือใหญ่ก็ เอามือ พายเรือ ไอ้ตาดีก็บอกทาง
บอก
<laughs> นะ ก็มีนิทาน
ความสามัคคี
ใช่เป็นนิทานที่แสดงด้วยความเกื้อกูลต่อกันและกัน ก็มาเติมเต็มส่วนที่ขาด
เวลาไปด้วยกันว่า
มาเสริมส่วนที่มี
ให้ผู้ใหญ่นั่งหน้าโยมไม่นั่งนะพระอาจารย์เพราะโยมไม่รู้จักทาง
<laughs>
โยมเทียนรู้จักทางโยมจะเสียสละให้เขาว่านั่งหน้า
รู้จักทางที่ไปไม่ถูก
รู้จักทางแต่อ่านไม่ออก
แล้วก็
เก่งนะเนี่ยอ่านไม่
คน
อ่านไม่ออก
ออกเขียนไม่ได้
เก่ง
จะจำได้
แต่รู้หมด
จำทางได้นิดหน่อย
จำทางได้
คือเขาก็ให้สิทธิ์นั่งข้างหน้าแต่ใหญ่
ทางที่กลับบ้านตัวเองเนาะ
จ้ะ
<laughs>
เก่ง
ไป
เก่ง
จำทางไหนได้ก็สู้ทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้
จ้ะ
ยังไงต้องกลับถึงบ้านนะ
จ้ะ
ไม่ <laughs> ใช่ไปแวะแล้วก็
พูดกับพระอาจารย์ไม่ต้องมองหน้า
<laughs>
พูดไปเลย มีแต่
ถึงบ้าน
มีแต่กันเองพูดไปเลยค่ะพระอาจารย์
เอาไปเต็มที่
ไม่มีใคร
กลับถึงบ้าน
เต็มที่
มองหน้า
เต็มที่
อยากพูดแต่ไม่พูด
ตอนนี้ก็เวลามันมีมากขึ้นก็อยู่บ้านนั่นแหละเอาบ้านเป็นวัดเหมือนที่พระอาจารย์พูด
อืม
เดินก็ตื่นเช้ามากำหนดเดิน19 15 9เป็นจงกรมวิธีเดินจงกรม คำว่าเดินจงกรมคือรู้มีสติรู้ในขณะเดิน คือทำอะไรก็รู้ตัวอยู่ คิดก็รู้ตัวว่ากำลังคิด หายใจก็รู้ตัวรู้ลมหายใจ ก็ค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆเราก็จะห่างไกลความเศร้าความเหงา ส่วนใหญ่คนที่อยากจะรู้แต่เรื่องภายนอกไม่รู้เรื่องภายใน ก็จะเป็นโรค ทางใจได้ง่าย โดยเฉพาะโรคของเสียใจ โรคเศร้าใจ โรคอดทนต่อความ ชังไม่ได้ แล้วก็ โยกปรารถนาแต่ความชอบ อย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นชีวิตเพราะชีวิตมันคือเหตุการณ์ที่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน แต่เราก็เป็นเหตุปัจจัยหลักของทุกเรื่องทุกเรื่อง ก็ให้เราอยู่ดีมีสุขก่อน ใครจะชื่นชอบใครจะอะไรก็สุดแต่เราต้องชื่นชอบตัวเราเอง มองตัวเองแล้วให้เป็นคนที่มีคุณค่ามีประโยชน์ ไม่ใช่ว่าเพิ่มค่าทุกเดือนนะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะ <laughs> ไม่ใช่ค่าแบบนั้น เพิ่มค่าคือรู้สึกถึงความปลาบปลื้มใจ ที่ได้ต่อสู้ชีวิตดิ้นรนไขว่คว้า จนกระทั่งสามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ให้พี่น้องคนอื่นได้พึ่งพาด้วย มากกว่านั้นเองพระศาสนาก็ยังได้พึ่งพา ทำงานช่วยโน่นนี่ตลอดเวลา ก็ ให้ปลื้มใจให้ดีใจ ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราไม่รู้สึกถึงความปลื้มใจในชีวิตของเรา อาตมาคิดว่ามันจะเป็นโลกแห่งความ เก็บกดเนาะ บางคนไม่ไปหาใครไปหาใครก็ไม่ได้ บางทีก็เก็บกดอยู่ที่บ้านเก็บมากกดมาก ก็เลยทุกข์มาก เศร้าใจเสียใจ งั้นเนื่องในทำบุญวันเกิด ก็ขอให้เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิ เกิด ความเบิกบานใจสบายใจปัญหาอื่นใดที่มีอยู่ก็แก้ไขไปตามเหตุปัจจัยก็ธรรมดาของชีวิต แต่ปัญหาที่แก้ยากมากก็คือปัญหาของตัวเอง แล้วคนที่สร้างปัญหาตัวเองคือตัวเอง ดังนั้นเมื่อเราไม่สร้างปัญหาให้ตัวเราเอง ตัวเองก็จะมีปัญหาน้อยลงและคนอื่นจะมีปัญหามากแค่ไหนเราก็จะมองเห็น วิธีแก้ปัญหาและแนะนำคนอื่นได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น การโยมมารินก็อยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ลูกหลานได้
ใช่ตอนนี้ก็อยู่
พึ่งพาไปมาหาสู่
โยมตกก็ไม่อยู่แล้วตอนนี้อยู่เมืองไทย
มี จะเรียกว่า มีอะไรก็เกื้อกูลสังคมเท่าที่เราทำได้ เลือกคบเฉพาะคนที่ทำให้เรามีคุณค่าและสบายใจ ถ้าคบกันแล้วลดทอนคุณค่าเอาเปรียบกันและกัน ทำให้ รู้สึกไม่สบายใจ ในคุณค่าแห่งมิตรภาพในความเกื้อกูลต่อกันและกัน การคบค้าสมาคมกันก็น้อยลงแล้วก็ไม่อยากไปมาหาสู่กัน งั้นการแบ่งปันการเกื้อกูลความสม่ำเสมอต่อกันและกันนั้นเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ตัวเราด้วยให้มิตรภาพด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดีวันไหนว่างก็มา ที่วัดเองก็อย่างที่โยมเห็น ผ่านมาได้จนถึงวันนี้เพราะญาติโยมทุกคน อนุโมทนาโยมอมรินทร์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ได้มาวัดความช่วยเหลือวัดก็เกื้อกูล
แต่โยมก็
ไม่เฉพาะแต่ในเรื่องของปัจจัยเงินทองแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความน้ำใจ
แต่โยมก็พูดแต่เด็กๆค่ะ
อยู่นอกวัดก็ปกปักรักษาคุ้มครอง